สวัสดีค่ะอยู่กับรายการ
ชิม
ชิมกะป๊า
กะป๊าวันนี้เรามี challenge จ้า อันนี้หมึกกรุบหลายคนรู้จักหมึกกรุบอยู่แล้วใช่ป่ะ เพราะมันออกมานานมาก ป้าไปกว้านซื้อมาทุกรส ทุกรสอ่ะ มันขายที่เซเว่นมั่ง ขายซีเจมั่ง ขายอะไรมั่งป้าก็ไปตามล่ามา จนได้ครบ หมด5รส อันนี้อะไรพี่เกด
อันนี้คือ รส
รสอะไร
สุดเผ็ด
แล้วนี้อะไรกู๊ด
อันนี้เป็นรส
รสอะไรคะ
หมาล่าสูตรดั้งเดิม
และนี้คะ
รสก๋วยเตี๋ยวเรือ
เดี๋ยวเรือแล้วทางอีก2ห่อทางกู๊ดอะ
อันนี้นะคะจะเป็นน้ำจิ้มงา กับ
กับอะไร
ปูผัดผงกะหรี่
กาปูผัดผงกะหรี่
เดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจ สุ่มกิน
ภารกิจเหรอ
ใช่ เป็น challenge ฉีกซองฉีกให้หมด มาเขย่าเร็ว มาคละ เริ่มจากกู๊ดก่อนนะ โอเคไหม หลับตา อุ้ยหล่น เอากู๊ดหลับตา หลับตา เอายิบ ห้ามลืมตานะ ฉีกแล้วกินเลย อันนั้นเราเอาซองนั้นไป ซองแรก อ้าวฉีกแล้วกิน
รสอะไร
ไม่รู้ปลาฉีกให้ไหม
เปิดตาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้สิ จะเปิดก็รู้สิ อ่ะ ยัดเข้าปากไปเลย
แป๊บนึงใจเย็น
กินไปไงกิน
เป็นไง
ปูผัดผงกะหรี่แล้ว
เหรอ ใช่ไหม สีเหลือง เอาเปิดตาดู ใช่ปะใช่ไหมเก๋
น้ำจิ้มงา
น้ำจิ้มงา
เหรอ น้ำจิ้มงา อุ้ยรอดไป ไม่โดนของเผ็ด กินให้หมด กินหมดเลย ตาพี่เก๋แล้วตาพี่เก๋แล้ว เห็นหลับตา ถอดแว่นพี่เก๋ถอดแว่น
เอาแม่
ให้พี่เก๋ตาเบลอ คุณปิดตาพี่เก๋ไว้
อ่า โอ้ย
โดนแน่เกดโดนแน่นอนอายิบ หนึ่งสอง
กิน
นี่ โอ้ยโดนแน่นอนกู๊ด พี่เกดไม่มีน้ำด้วย กินเข้าไปเลยทีเดียวหมด
นี่คือรสก๋วยเตี๋ยวเรือนี่
อ๋อ
รู้ได้ไง
ใช่ไหมก็ดมกลิ่น อ้าวเห็น
เอาเปิดแล้วเปิดแล้วพี่เกดรู้แล้ว ใช่ไหม ไม่มีใครโดนเผ็ดที่สุดเลย
เธอหลับตาแล้วให้เกดคนดิเธอโกง
<laughs> ฟ้าจะโกง <laughs> อ่ะ
ได้ป่ะ
คนคนคนให้ป๊าป๊า
จะมาแกล้งฟ้านะ
อ่ะเย็บ
คิดไปเลย
โอเค
<laughs> โอเคอะไรอะ
เห็นปะ
ไม่เห็น แกะดิ โอ้ย
แซ่บหลาย
อืม
กลิ่นหมาล่าเลยเนี่ยอันเนี้ย อันนี้มันเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยเนี่ย
ไม่เลย
<laughs> เผ็ดร้อนที่สุด
แกงปลาวะเนี่ย
เลยไม่แกล้งก็ไหวอยู่เอง ก็ยังเผ็ดติดลิ้นเลย
พร้อมหรือยัง หลับตาหลับตา อ้าวหยิบ
จริง
เอาห่อเดียวพอ เอาปลาฉีกให้
ไม่ไว้ใจอ่ะ
โอ้ยลองแน่งานนี้
เฮ้ย
รับรองโดนแน่ๆใช่แดงเข้มเลยอะ
สีแดงแปรดมาก
ปิดจมูกไม่ให้ดมกลิ่นกินเข้าไปเลย
อย่าไป
หายใจไม่ออก
กินเข้าไปเลยคำเดียวหมด ยัดเข้าไปให้หมด
อะไร
รสอะไร
ปูผักผงกะหรี่
รสอะไร
น้ำจิ้มงา
อันเดิมได้อันเดิมอีกแล้ว
ก็ยังจะทายเป็นปูผักผงกะหรี่
โอ้กูไม่เผ็ดเลยสองรอบเลยต่อไปตาพี่เกด พี่เกดโดนแน่
ถอดแว่นก่อนเลย
พี่เกดหลับตาแล้ว เราต้องเอาเผ็ดๆไว้ข้างบนให้พี่เกดหยิบ อ้าวเกดหยิบ เอาไหน มา หลับตาไว้นะ
อยากกินรสสีเหลืองๆบ้าง
อ่ะอยากกินรสสีเหลืองก็เอาสีเหลืองไปเลย
จะบอกว่าไม่ได้เลย
มา
นี่แหละสีเหลืองของแท้
ไหนอะ
นั่นแหละกินเข้าไปเลย
อ่ะ
<laughs>
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอโอ้ปลาก็อยากกินสีเหลืองไม่เคยกินเลย
ลืมมาละ ลืมตาได้ที่พี่เก็บใต้จมูกกู
สีส้ม
เกได้รสอะไร
หม่าล่ารส
เผ็ด
ดั้งเดิม
เผ็ดธรรมดาฮะ
โอ้ยกูเปิดน้ำไม่ได้ป๊าป๊า
ใช่อันนี้ กินบ่อยมากอร่อย
ป๊าป๊า กูเปิดแบบนี้ให้หน่อย
เปิดไหนลูก เปิดกระดกเลยเหรอ
เผ็ดเหรอ
หมดอยู่
ต่อไปตาป้าหาเลือกก่อน
มาตาตาตา
เด็กชอบแกล้งเดี๋ยวถ้าเปิดคลิปดูนะถ้าเด็กคนไหนแกล้งนะ ป้าจะเอาพริกป้ายปาก ได้ยัง
ได้แล้ว
ไหนดีนะ ต้องเอาข้างในพี่เกจะแกล้งปลาในอันเนี้ย
ไม่ได้แกล้ง
อ่ะแกะ
อ่ะ
ขำอะไรกูด กูดขำอะไร
อ่ะ
อ่ะ
รส
เดิม
รสอะไร
รสเผ็ดอีกแล้ว
หน้าแดงเลยกู
เดิมเลย
เผ็ดอ่ะ กูแกล้งปลาแน่เลย
อะไรก็ปลาหยิบหนึ่งหนึ่งเอง
หรอ ยังไงมั่งกูชอบอันไหนกูเคยกินหมดแล้วนี่ ยังไม่เคยกินรสอะไร อันไหนลูก
ไอเด้ง
เผ็ดมากกูเคยกินแล้วไหมหรอ เคยชิมแล้วเกให้น้องเคยชิมแล้วนี่ใช่ปะ
ก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อเผ็ดธรรมดา
ใช่
แต่กูอยากชิมอันไหน ปวดผงกะหรี่เหรอเอาสิ
โหกลัวน้ำเลยเหรอ
อ่ะกินได้ชิมได้ พี่เกดเคยกินครบทุกรสยัง
เคยกินสามรสก็คือสีแดงสีส้มแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ๋อพี่เกก็ยังไม่ได้กินน้ำมันงากับปูผงกะหรี่
พี่แกลองกินสิ
ใช่
แต่ป้ากินครบทุกรสแล้ว
มาใช่ลองชิมรสนี้ รสไหนอร่อยสุด
ที่เป็นชอบ ก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้ปะ เป็นชอบอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ คุณชอบอันไหนมากที่สุด น้ำมันงาเหรอ
Okay.
ไอ้น้ำมันงาแล้วพี่เกแล้วชอบอะไรมากที่สุด
ชอบอันนี้เพราะว่ากินบ่อยสุด
เหรออ่ะพี่เกแล้วไปกินให้หมดเลยโอเคไหมคะอร่อยไหมคะ กินครบทุกรสยังคะ อ้าวยังไม่กินรสเผ็ดเอารสเผ็ดไว้ก่อนนะคะ โอเคถ้าใครชอบก็ไปสามารถไปหากินได้เนาะครบทั้ง5รสชาติแต่ต้องไปหาหลายที่หน่อยเพราะว่าบางที่มันก็มีขายบางที่มันก็ไม่มีขายใช่ไหม โอเคค่ะบ๊ายบาย <laughs> คุณเผ็ดเหรอ